เกียจถ่ายขี้เกียจตัดลง จัดเลยครับผม
เอาลงเลย สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้มาส่งตู้ลำโพง อำเภอแก่งสนามนางครับโคราชนะครับ มาส่งตู้อันนี้ของเดิมที่มีแล้วครับจะเป็น อเมซอน กับ บี บี อ่าพอดีลูกค้าสั่งเพิ่มครับเป็นเมจิกครับ สำหรับงานชุดคาราโอเกะมินิครับ
ฝนตกบ่อยู่บ้าน
ฝนบ่ตกปานใดครับมาทางนี้ยังค่อยเห็นน้ำเอาทางทุกคนแรงเด้ สารคามแรงครับ ครับ ส่งกับ บี วี สิบแปด หูจับเหล็กตะแกรงปั้มครับหกใบกับเมจิก เมจิกวันนะครับสองใบครับไปสำหรับงานมินิมินิ